โอ้
เพื่อช่วงแต่ในช่วงอันตักคือคือ
เฮ็ดบัดเอา
ช่วงแล้วคือ
ตำแห้งบ่
จวกลือจวกลือเลย
โอ้ยมีดอกมุ้ยเอ็มดี
อื อ
นู่นอัน
เผ็ด เฮ็ดใส่ลายแซ่บหลายเจ้าชื่อแห้งกะแอมโอ้ลายเทลายเทแล้วพูดเลยโอ้
กวาดลงก่อน โอ้เป็นตะยามันเฮาตาเนาะ ต่ำเยอะต่ำยอมย่ามันเฮาตา บ่ได้ดอก เฮาตา
อ้าวชากล้วนกันแล้วบัดนี้ <laughs> ชากล้วนกันแล้ว
ถ้าดูแล้วเจ้า
ทำไงกันเตะเอ้ยจอโอ้ยตะเบินวะ อันไหนจ้าโกกเตียวนี่ ตะเบินเอาจวกเตียว
อีอันตะวันเดือยแอะ
อยากตีแต่แบบไอ้ cho boy nè mơ
พวกเหรอ
น่าว่าเอ็ดมาห้องไปอิดล่ะ
พอจะไปพองตุ๊ ป้าสอนไปพอง
เออ
แม่ตาไปนะ
เย็นอะไร
Cứ này chuột on tại
โอ้เด็กพันเต
เทียม
หันตา
โอ้ตำที่นี่เลยเนาะนี่นะ มะฮุ่งนี่เลยทุกคนตำที่โคกตำข้าวนี่เลย
อืม
ใช้เกลือเป็นนัวคือบอกมาโลกเหมือนใช้มะเขือนะ
ช้อนอะไรกันดี
เตียวนะ เตียวไปได้เตียวล่ะ อิดละเตียวนะ
โอ้ยเลยกี่เอ็ด
ไปนะ
เจอไหนเนาะ เอ็ดลำย่อยเตียว
อิดละเตียวนะ
กูไหนมันตายจอหันเลย
เจาะ
tôi tiêu từ đồng cái này
ไปนะ
นี่จะเมียง
ไม่เอา
việc cái tiêu này
หาคนนึงเจาะมี
ไกลเลยนะ
ไก่จะเบา
nhạ tao bên chợบ่
บ่มี
ฮะ มีชมชัยแต่ทุกคน เฮ็ดใส่ลายแชบลายเจ้าชื่อแห้งกะแอมโอ้ลายเทลายเทแล้วพูดเลยโอ้
เจ้าเจ้า
Dễ vậy thì mà ôi anh kia tiêu lao đang tiêu cho mà lại mầm rồi
เจ้า จุกตูน
hỏi
นี่คือใบจาเถอะ
Chuộc tạ sự tập tiêu luôn
ไอ้
ข้างประวัติศาสตร์ทุกคนตำหุ่งนี่เคยกินแต่ว่ายังบ่เคยว่าตำจะโคกใหญ่ปานนี้ โคกในโคกตำข้าวเลย ที่คอยเคยถ่ายในได้หลายวิดีโอให้ทุกคนได้เบิ่งนะ
chuộc lên nó lên dễ mượt.
เขาตำข้าว ชนิดแต่ว่ามื้อนี้มาตำมะฮุ่งชนิดเลยนะ
อืม
ตำหุ่งตำร่วมตำหลายคน <laughs> หลายคนกิน
ยังดอดเสื้อตาคือเก่า
โอ้โห
ใช่บ่ ชื่อคิงบ่
Ai cái này.
Lại.
อืมโอ้แต่ได้ทึกกระ โตแล้ว
Rồi cứ bắt nhẹ liệt cứ bắt tiền.
ทึกตาเอ้ย ทึกตาให้หาแม่เราได้นี่ไร
Chờ chua kia ọc được.
ตำหุ่งสีมือผู้ชาว
Vậy cho lên.
ตำหุ่งชนบททุกคน
Bói được chuột mà.
โอ้ เฮ็ดบัดนี้เอา
Quên chuột là chuột ăn tặc cứ cứ chuột là cứ
ตำแห้งเนาะ
จวกลือจวกลือเลย
เย็น
นั่นเนี่ย
À
เรียบอยem à. Lagi dia boy nhảy là boy bà.
จานปาน เลย
Bơi là chưa boy.
ทำสกินเนาะเต็มโคกเนาะ
โอ้ยังบ่ทันได้ชิมยังฮู้จักแล้วบ่บ่พอเกือเก่งอีหลีเนาะ เขาฮู้แหละบ่ทันบ่พอเกือเขาว่า
อ้าวเขาเบิ่งวิธีตอนเขาซื้อเขาก็ฮู้แล้ว
ยังมียังอยู่
Ôi, phải vô.
มาแล้วบัดนี้
เดินเดินลึง หรือเปล่าคือ
Lại bị đèn phải già thì đó là mình nhau
รู้เริ่มตี
Chờ ăn ạ.
Thiệp lời.
อากาศติวคุณ
Chú hỏi chả.
Nhưng té lựa cha một con
ไม่อยู่ไหนเลย
Tao đâu kìa.
อัดปนเลย แมง
Mi phải vô.
แบบธรรมชาติ
Cho ăn tôn cái đó cho em ngon rồi. Cha cho này.
ตำเพื่อหลายคน
Tê cha, thằng bao nữa.
เฮ้ยชิมแล้วเป็นอะไรนะไม่เชิงแอมบ่
Của ai tao bên tiêu bòi mà. Hắn lứa tiêu rồi.
ยังบ่เชฟ โอ้เผ็ดโพดแล้ววะ
Nhớ thì lưu lên ta.
โจ้ใส่เกลืออีกเลย เบิ่งนี่ นี่จะว่าตำหุงโคกไง
Chia sao? À nhà em không? Chia sao? Rồi mẹ á.
Bút là phân tiêu à.
Đâu gì?
Tiêu cái gì?
โยบวยบ่อยเจาะเด้อกี่ปลาลึก
Khao bớt mắm.
À tiêu.
อืม
Mám nữa. Cho online. Cho cái đó kia.
Chỗ nào đó? Cho nó
Lên phía đèn. Thôi cho tôi to kia.
Lẹ mẹ là hả?
อืมบอยมันเกิดกกบอย
Thế là cái gì vậy? Đôi cái rè biết rồi.
โอ้บ่ได้ต่ำเนาะอันนั้นน่ะกินแต่ใจมันเลย
Trời kìa, choอะไร
Mẹ ơi, à,
ตาม เดียว
tạm
เออ Choอะไรลิ้น
มึง ให้เขาแล้วก่อนบ่ทันได้แล้วก็กินแล้วบัดนี้เอา
Ba, ba.
Chờ ăn cứ là tổ cái nè.
เฮ็ด เอา
Ủa này kìa.
กินข้าวคกเลยเนาะ
À, อ้าวกินน้ำกัน
จะแม่ง
เอากินกินกิน
กินส้มกินส้ม ดูหันเดี๋ยว
Thôi tiêu luôn.
ตำหุ่งสามัคคี
Lẹ
Nhớ mà bạn.
เตี้ยไป
Tiêu mì.
เดี๋ยวมี
บ่พอ
มีพ่อเป็นโน่
บ่พอแป้งนัว เสียมีเขาเอาใช่เอก ใช่ลายแซ่บหลายว่าอยู่ดิ
เชฟโอ้ยกิน
เออ
Hạ cái
โอ้ยเดเปียไม่กลัวเอ็มเลย
เปี้ยเปี้ยตามมัน
พอแล้วพอแล้ว
อืม
Ừ.
โอ้มีแต่มือ มางกตีจัง
Mà tay là liều.
เอ้ย
Thế mình bắt đầu thế mình yuan.
คัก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 
เก่งเจ้าก็โน่นหน้าผู้น้อยๆนะก็เก่งขนาดเพชรนะกินเพชรโอ้โห กินได้
Anh anh luôn mà.
มากินมาก่อนโอ้ยจะหมดแล้วข้าวเดียว เอากินมาก่อนนะทุกคน
Ừ, lên.
ชิมมาก่อน มาทุกคน กินน้ำหวาน
โอ้ยมีดอกมุ้ยเอ็นดีอ่ะ
อืม
นู่นอัน
เผ็ด เบา อืม เผ็ดเลยแซ่บแซ่บ
เลย
อืมน้อยๆก็เก่งละเมื่อไหร่
หมดแล้ว Anh tôi
เฮ้ย
ฮาร์
Tiêu này.
นี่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 นะนี่นี่เอาไหมไอ้ไหนไหนไหนเอ็ดไหน
Ê là cha kìa.
นี่นี่ พูดแกงเกแกงเกเฮ้ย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 เออเฮ้ย
Cha.
โอ้หลายเลย
Cha
เอาเลย
Thôi, thao rắn thì cho ông sao cái.
อืม
Ai mà bệnh.
อืมนั่นข้างนั่นลายนะมันติดข้างนั่นนะโอ้เฮ้ยเฮ้ย กินจนหมดเลย
Nói nói này là kinh đi. Nói nói,
เก่งน้อยๆอ่ะ
อย่ากินหน่อยๆดิ
Tiêu à?
ฮาร์เตียว
Quanh nòi.
หมดเลยทุกคน
แปะหน่อยๆ
แซ่บกินหลายคนเนาะไหนๆจะไปเอามาใช้อีกไว้
โอ้ยอัน
โอ้
ฮาร์เนอะป่ะ
อย่าไปเอามาหุ้งมาใช้น้ำตัวเก้าอีกได้ครับวะ อืมแซ่บเนาะ <laughs> แซ่บแซ่บ
Hạt tiêu rồi tiêu.